สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้ วิถีอีสานนะครับ จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งมะนาวนะครับ มะนาวต้นนี้ปลูกอยู่ ข้างครัวนะครับเนาะ มันจะเป็นหน่วย เบิดแล้งเบิดฝนเลยนะครับยามแล้งก็เป็นคือเก่านะครับ เพราะว่า มันมันซุ่มนะครับ พี่น้อง อยู่กับหม้องล้างถ้วยล้าง จานนะครับ มันก็เลย มีน้ำ ซุ่มอยู่ตลอดนะครับ บอกง่ายๆว่ามะนาวนี่เป็นพืชที่มักน้ำนะครับ พี่น้อง ถ้าหน้าแล้งถ้าบางต้นถ้ามันอยู่ไกล ไอ้คนเนาะครับ มันสิบ่เป็นหน่วยเดะ แต่ต้นนี้เป็นหน่วยตลอดแล้งตลอดฝนเลยนะครับ ยิ่งหน้าฝนนี่แฮ่งดกพี่น้อง อยู่นี่บ่ได้ขาดมะนาวกินนะครับ เพราะว่า มันติดลูกอยู่ตลอดนะครับเนาะ เบิดรุ่นนี้แล้วก็เป็นต่อกันเรื่อยๆนะครับ พี่น้องบ่เคยเห็นมันขาดมะนาวจากต้นนี้จักเที่ยนะครับ อยู่ หลังครัวอยู่เรือนนี่ล่ะเนาะครับเนาะ มะนาวเป็นพืชที่มักน้ำครับพี่น้องนี่ นะครับ นี่ก็มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะครับ อันต้นนี้อยู่ในสวนนะครับต้นนี้หน้าแล้งบ่ค่อยเป็นนะครับสิเป็นเฉพาะ ยามฝนหึมๆมันสิเป็นดีอยู่นะครับเพราะว่าหน่วยใหญ่พร้อมนะต้นนี้นะครับ มะนาวแพงๆจั่งซี้ บ่จำเป็นต้องไปซื้อนะครับ พี่น้องเพราะว่า เราสามารถปลูกไว้กินเองได้นะครับปลูกไว้นำ เรือนนำซานเรานะครับ ถ้าให้ดีก็ปลูกไว้ที่ พื้นที่ที่เราบ่ค่อยใช้ประโยชน์นะครับ เพราะว่าบักนาวมันเป็นต้นไม้ที่มีหนามเนาะครับ เข้าไปมันก็ลำบากเนาะ ปลูกไว้นำข้างรั้วข้างหยังหม้องน้ำรึมๆนะครับเนาะมันก็สิเป็น ออกผลให้เรากินอยู่ตลอดปีเลยนะครับนี่บักนาว ดูแลบ่ยากครับพี่น้องสำหรับบักนาวที่ปลูกเพื่อการบริโภคแค่ต้นสองต้นนี่นะครับถ้าเราปลูกเป็นธุรกิจเป็น ไร่เป็นสวนจั่งซั้นมันจั่งดูแลยากแหน่นะครับสำหรับอันนี้ตัวนี้ก็ บ่ต้องดูแลหยังนะครับ พี่น้องเพียงแต่ว่าอย่าให้มันขาดน้ำนะครับ ก็เอาปุ๋ยเอาฝุ่นมาใส่แหน่เล็กน้อยนะครับ อย่างต้นนี้นะครับบ่ทันเป็นหน่วย เพราะว่า ตัวนี้เพิ่งเพิ่งปลูกได้สองปีนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานเบียดมันนำเนาะครับ มันก็เลย ตอนก่ออิฐก่อหยังก็ได้โยกได้หยังต้นมันนะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ